สวัสดีครับก็สำหรับช่วงนี้นะครับ Suzuki Motor เขาก็ได้มีการประกาศแคมเปญนะครับผมเป็นแคมเปญช่วยผ่อนครับสำหรับรถ Suzuki Celerio นะครับผมแต่ว่าทีนี้นะครับก็เริ่มมีลูกค้าเข้ามาสอบถามผมนะครับผมในส่วนของแคมเปญนี้ครับแต่ว่าผมก็เลยอยากจะมาอธิบายนะครับผมในส่วนของเงื่อนไขของแคมเปญนี้นะครับว่าจะมีเงื่อนไขการใช้งานแคมเปญนี้ยังไงบ้างนะครับผมเพื่อให้ลูกค้าเข้าใจถูกต้องนะครับผมแล้วก็ไม่คลาดเคลื่อนจากที่ลูกค้ามองเห็นโฆษณาแบบผ่านๆอะไรแบบนี้นะครับผมก็เลยจะมาอธิบายให้ได้ฟังกันครับสำหรับ Suzuki Celerio นะครับผมก่อนหน้านี้ลูกค้าก็อาจจะทราบอยู่แล้วนะครับว่ารุ่นนี้นะครับผมเคยมีการประกาศลดราคาลงมานะครับผมก็สำหรับรุ่นเริ่มต้นนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาครับราคา 319,900 บาทครับจากราคาเดิมนะครับ 338,000 บาทครับแล้วก็ถัดมานะครับผมเป็นรุ่น GL ครับก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 416,000 บาทครับก็จะลดลงมาเหลือ 379,900 บาทนะครับผมแล้วก็ในส่วนของรุ่นรองท็อปครับ GL UP ครับผมก็จะเป็นรุ่นที่ถัดมาจากรุ่น GL นะครับราคาจะอยู่ที่ 423,000 บาทครับแต่ว่าหลังจากหักราคาแล้วนะครับก็จะเหลือ 391,900 บาทครับแล้วก็ในส่วนของรุ่นท็อปนะครับผมเป็นรุ่น GX ครับราคา 451,000 บาทครับหลังจากลดราคานะครับราคาก็จะเหลือเพียง 399,900 บาทเท่านั้นนะครับผมก็จะเป็นราคาที่ได้หักส่วนลดจากที่มอเตอร์ประกาศไปแล้วนะครับผมแต่ว่าในส่วนของแคมเปญในการช่วยผ่อนนะครับผมก็จะ เลือกให้เงื่อนไขของไฟแนนซ์นะครับเขาจะให้ คิดจากราคาเดิมนะครับผมก่อนที่จะหักส่วนลดนะครับผมก็จะต้องแจ้งลูกค้าให้ทราบไว้แบบนี้นะครับทีนี้ครับราคาที่ลูกค้าจะต้องคิดนะครับผมกรณีลูกค้าเลือกที่จะใช้แคมเปญในการช่วยผ่อนนะครับก็จะต้องคิดเป็นราคาเดิมนะครับผมก่อนที่จะมีการหักส่วนลดลงมาครับ แล้วยังไงต่อใช่ไหมครับ สำหรับการผ่อนนะครับผมรุ่นนี้นะครับเขาจะ ในส่วนของแคมเปญช่วยผ่อนนะครับการดาวนะครับจะให้เริ่มต้นดาวที่ 15% เป็นต้นไปนะครับผมก็ลูกค้าสามารถเริ่มต้นดาวได้ที่ 15% นะครับทีนี้ครับพอส่วนลดที่ หายไปจากการที่ไปหักราคารถใช่ไหมครับส่วนลดตรงนี้นะครับผมถ้าลูกค้าเลือกแคมเปญช่วยผ่อนครับจะมีการนำส่วนลดตรงนี้ไปซับให้กับแคมเปญของ Finance นะครับผม เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างทั้ง 4 รุ่นมาให้กับลูกค้าได้ฟังเลยนะครับผมสำหรับรุ่น GA เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดารุ่นเริ่มต้นนะครับผม ก็จะต้องคิดราคาที่ 338,000 บาทครับมีแคมเปญช่วยผ่อน 2,000 บาททั้งหมด 9 เดือนนะครับก็เท่ากับว่าลูกค้าจะต้องถูกหักส่วนลดไป 18,000 บาทครับเพื่อซับแคมเปญนี้ให้กับมอเตอร์นะครับผมแล้วก็รุ่น GL เกียร์ออโต้นะครับผมราคา 416,000 บาทครับจะมีการหักส่วนลดไป 2,500 บาททั้งหมด 12 เดือนนะครับรวมเป็น 30,000 บาทครับก็ จะต้องหักไปซับในส่วนของแคมเปญช่วยผ่อนนะครับผมก็คือลูกค้าก็จะมีเงินไปช่วยผ่อนก็จริงแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มาจากงบส่วนลดที่ลูกค้าได้นะครับผม แล้วก็มาในส่วนของรุ่น GL UP นะครับผมจะมีการหัก 2,500 บาทครับจำนวน 12 เดือนเช่นกันกับรุ่น GL นะครับผมก็รวมเป็นมูลค่า 3,000 บาท 30,000 บาทนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมที่เนี้ยก็จะได้ยอดตรงนี้ไปในการเฉลี่ยช่วยผ่อนให้กับลูกค้าครับจากเดิมที่ ส่วนลดตรงนี้นะครับจะต้องเอาไปหักที่ราคารถหรือว่าจะต้องเอามาลดเงินดาวน์ให้กับลูกค้านะครับผมก็คือจะถูกนำไปใช้ในแคมเปญเพื่อช่วยผ่อนให้กับค่างวดของลูกค้าถูกลงนะครับผมแล้วก็ในส่วนของรุ่นสุดท้ายครับเป็นรุ่นท็อปครับราคา 451,000 บาทครับจะมีการหักเงินไปทั้งหมด 2,500 บาท 20 เดือนนะครับผมก็คือช่วยผ่อน 2,500 บาท 20 เดือนครับ โดยรวมนะครับผมจะถูกหักไป 50,000 บาทครับก็เท่ากับว่าส่วนลดเต็มนะครับผม ส่วนลดเต็มๆที่มันไปหักที่ราคารถนะครับผมจากเดิมนะครับผมให้เหลือ 399,900 บาทหรือว่า รุ่นอื่นๆที่ถูกหักลงไปหักส่วนลดไปที่ราคารถอย่างเงี้ยครับผมที่เนี้ยพอมันนำมาหักซับเป็นแคมเปญช่วยผ่อนนะครับ ส่วนลดที่ถูกหักไปซับแคมเปญช่วยผ่อนมันจะน้อยกว่าส่วนลดที่เราไปใช้ในการลดเงินดาวน์หรือว่าเอาไปลดที่ราคารถนะครับผม อย่างเช่น รุ่นท็อปนะครับผม ส่วนลดที่หักไปซับแคมเปญ 50,000 บาทแต่จริงๆแล้วส่วนลด 51,100 บาทตรงนี้นะครับถ้าลูกค้าไม่ได้หักไปซับแคมเปญลูกค้าก็จะต้องเอาไปหักที่ราคารถเพื่อให้ราคารถเหลือ 399,900 บาทนะครับผมหรือว่าจะนำส่วนลดนี้มาช่วยเงินดาวน์นะครับผมที่นี้ถ้าลูกค้าเลือก ให้เป็นช่วยผ่อนนะครับส่วนลดนี้ก็จะถูกหักไป 50,000 บาทครับก็เท่ากับว่าอาจจะมีการเสียเปรียบนิดหน่อยนะครับผมก็อาจจะต้องลองพิจารณาดูในส่วนนี้นะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เชิงเสียเปรียบครับเพราะว่ายังไงส่วนลดตรงนี้ลูกค้าก็จะได้เต็มจำนวนนะครับผมก็ จะมีส่วนต่างของส่วนลดนะครับผมสมมติหลังจาก 50,000 ก็จะเหลือ 1,100 อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ 1,100 ผมก็อาจจะตีเป็นมูลค่าส่วนลดให้กับลูกค้าไปแทนอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม ไม่แน่ใจว่าอธิบายเข้าใจหรือเปล่านะครับผมยังไงถ้ามีคำถามนะครับผมยังไงสามารถสอบถามได้นะครับผมสำหรับแคมเปญช่วยผ่อนของ Suzuki Celerio ครับผมก็ยังไงสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ปรึกษาการขายการ์ฟิลด์ครับก็จะอยู่ที่ Suzuki BNT สาขาอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับผมยังไงก็ สงสัยก็ทักมาครับ แต่ว่านะครับ ก็ก่อนที่จะจบคลิปจริงๆนะครับผมก็มากระซิบบอกนะครับว่าส่วนลดของทางผมนะครับแล้วก็ของแถมต่างๆนะครับผมก็รับประกันนะครับว่าได้รับแบบจัดเต็มแน่นอนครับ